สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง วันวัน ดอท เอเชีย มาติดตามสถานการณ์ด้านชายแดนไทยพม่ากันต่อ มาดูผลการหารือของทหารไทยและทหารพม่า ล่าสุดทหารพม่ารับปากจะไม่ยิงเรือที่บรรทุกทหารไทย หรือความช่วยเหลือและเสบียงในแม่น้ำสาละวิน และเรือไม่ต้องหยุดตรวจสอบที่ฐานทหารพม่า แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเรือที่เป็นของชาวบ้านกะเหรี่ยง และองค์กรบรรเทาทุกข์ในรัฐกะเหรี่ยง จะได้รับอนุญาตให้เดินทางได้โดยเสรี เรื่องนี้น่าสนใจไปติดตามกันดูครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สื่อสารวินเพรสรายงานว่า แหล่งข่าวในพื้นที่กล่าวว่า ทหารพม่าตกลงว่าจะไม่ยิงเรือที่เดินทางในแม่น้ำสาละวิน หลังจากการเจรจากับกองกำลังรักษาชายแดนของไทย ซึ่งเป็นการพบปะกันระหว่างทหารพม่าและทหารไทยที่เกิดขึ้นที่ฐานดากะเวของพม่า ตรงข้ามบ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เมื่อวานนี้ รายงานข่าวระบุอีกว่าหลังจากการประชุมกับทหารพม่าเมื่อวานนี้ ทหารไทยบอกชาวบ้านในพื้นที่ว่าทหารพม่าจะไม่ยิงเรือที่บรรทุกทหารไทย หรือความช่วยเหลือและเสบียงในแม่น้ำสาละวิน หรือไม่จำเป็นต้องหยุดเพื่อตรวจสอบที่ฐานทหารพม่า แต่เรือจำเป็นต้องหยุดที่จุดตรวจทหารไทยในหมู่บ้าน บ้านท่าตาฝั่ง ตำบลแม่ยวม อำเภอแม่เสรียง จังหวัดแม่ฮ่องสอน เพื่อตรวจสอบแทน แม้ว่าเรือจากหมู่บ้านไทยแม่สามแลบ ซึ่งเป็นของชาวไทย หรือชาวไทยกะเหรี่ยง จะได้รับอนุญาตให้เดินทางได้อย่างเสรี แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าเรือที่เป็นของชาวบ้านกะเหรี่ยง และองค์กรบรรเทาทุกข์ในรัฐกะเหรี่ยง จะได้รับอนุญาตให้เดินทางโดยเสรี รายงานข่าวบอกด้วยนะครับว่าการพบกันระหว่างทหารพม่าและทหารไทย มีขึ้นสองวันหลังจากทหารพม่าเปิดฉากยิงเรือที่บรรทุกตำรวจตระเวนชายแดนของไทย หนึ่งวันหลังจากมีการรายงานการปะทะกันระหว่างทหารพม่าและกองกำลังของกองพลที่ห้า กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ที่เมืองดากาเว ซึ่งมีทหารพม่าประจำอยู่ พร้อมกันนี้ยังระบุด้วยว่าความตึงเครียดระหว่างทหารพม่าและกองกำลังกะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ ทวีความรุนแรงขึ้น หลังจากที่กองทัพพม่าเปิดฉากโจมตีทางอากาศในหมู่บ้าน และด่านของ เค เอ็น แอล เอ ที่ริมฝั่งแม่น้ำสาละวิน เมื่อปลายเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำให้ชาวบ้านกว่า สองพัน คน ต้องอพยพข้ามแม่น้ำสาละวินมายังฝั่งไทย แม่น้ำสาละวินยังคงเป็นเส้นแบ่งเขตระหว่างจังหวัดแม่ฮ่องสอนของไทยกับรัฐกะเหรี่ยงของพม่า ซึ่งทางทหารพม่ากะเหรี่ยง เค เอ็น แอล เอ และทหารไทยมีฐานที่มั่นอยู่บนริมฝั่งแม่น้ำสาละวิน รัฐหรือประเทศต่างๆในโลกนี้ล้วนมีอำนาจอธิปไตยในการกำหนดความเป็นไปของตนเองได้อย่างอิสระ ซึ่งอธิปไตยนี้ยังเป็นกฎกติกามารยาทในการอยู่ร่วมกันกับรัฐหรือประเทศอื่นๆ หากความสัมพันธ์ระหว่างกันผิดฝาผิดตัวตั้งแต่แรก ก็จะก่อให้เกิดปัญหาและความเดือดร้อนตามมาอย่างที่เห็น การคิดของพม่ากับไทยนั้นแตกต่างกัน พม่าก็คิดอย่าง ไทยก็คิดอย่าง การปฏิบัติตามหลักสากลจึงเป็นจุดสมดุลของทุกฝ่าย ดังนั้นผู้กำหนดนโยบายและผู้ปฏิบัติจึงต้องตกผลึกในหลักการนี้ หากเพื่อนๆเห็นว่าข่าวนี้มีประโยชน์ รบกวนกดติดตาม กดถูกใจและกดแชร์ด้วยครับ